อั้มเคลียร์สถานะไฮโซนินตอบชัดเชียร์ขึ้นไหม เผยรู้จักกันมานานแล้ว ตั้งสเตตัสโสดมาสักพักแล้วค่ะสำหรับนางเอกซุปตาอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ยิ่งทำให้ถูกจับตาสถานะหัวใจ หลังมีโมเมนต์ร่วมทริปต่างประเทศกับไฮโซนินชนิน พร้อมกับก๊วนเพื่อนสนิท ซึ่งหลายคนก็แอบลุ้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะว่ามีความคืบหน้าแล้วหรือเปล่า ล่าสุดค่ะ คุณอั้มก็ได้มาร่วมงานอีเวนต์ปนัญชิตาค่ะ ปรากฏการณ์ฉลองครบรอบ หก ปีของแบรนด์ปนัญชิตา จึงรีบเคลียร์ประเด็นดังกล่าวเลยทีเดียวค่ะโดยคุณอั้มนะคะก็ได้เผยว่าทริปฝรั่งเศสก็โอเคค่ะ ไปกับเพื่อนๆทุกคน เรื่องขี่หลังขี่หลังทุกคนนะคะ ไม่ใช่แค่คนเดียว ยกเว้นผู้หญิงที่ไม่ได้ขี่ ส่วนทุกคนโสดค่ะ ส่วนอั้มก็โสดสิคะ โสดจริงๆเลย กับนินก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้ว ไม่รู้ว่าทุกคนเคยเห็นหรือเปล่า เคยไปเที่ยวมัลดีฟส์ด้วยกันด้วย ไปญี่ปุ่นไปเล่นสกีด้วยกันหลายปีที่แล้ว แปดเก้า ปีแล้วก็ไปกันบ่อยค่ะ เพราะว่าเขาก็รู้จักกับคนที่อั้มคุยเมื่อก่อนหลายๆคน รอบนี้คนให้ความสนใจเยอะ อาจจะเป็นเพราะว่าอั้มไม่มีใครด้วย ถามว่ามีคุยเรื่องข่าวกันไหม ก็คุยที่นั่นค่ะ คือเราไม่ได้โทรคุยกันบ่อย อั้มน่ารักกับเพื่อนทุกคน ส่วนจะเชียร์ขึ้นไหมไม่ค่ะ เพราะว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆ คือตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรเลย เพราะว่าอั้มปิดกล้องได้สองวันก็ไปเที่ยวเลยค่ะ คือเวลาที่ผ่านมาได้พักผ่อนจริงๆ เต็มที่สักที หลังจากนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ที่ผ่านมาอั้มไม่สบายมาเป็นเดือนแล้ว เป็นหวัด เป็นภูมิแพ้หนักมากเกือบทุกวันค่ะ